สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thailand Wiz แหล่งรวมข้อมูลข่าวสาร รีวิว และการอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับรถยนต์ จากทั่วทุกมุมโลก ถ้าใครชื่นชอบรถใหม่ รถแต่ง หรือกำลังมองหารถคู่ใจคันใหม่ ช่องของเราคือคำตอบสำหรับคุณครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุด ที่กำลังเป็นที่จับตามองอย่างมากนั่นก็คือ Nissan Navara สองพันยี่สิบเจ็ด ที่เพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆ ทั้งในประเทศญี่ปุ่น ออสเตรเลีย และเตรียมเข้าทำตลาดในประเทศไทย เร็วๆนี้เรียกได้ว่าการกลับมาครั้งนี้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เพราะมีทั้งดีไซน์ใหม่ เทคโนโลยีใหม่ เครื่องยนต์ใหม่ และสมรรถนะที่พัฒนาไปอีกขั้น เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ Nissan Navara สองพันยี่สิบเจ็ด ต้องบอกเลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน เส้นสายตัวรถดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น กันชนหน้าขนาดใหญ่ และบึกบึนกระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ ให้มีความดุดันไฟหน้าแบบเลดพร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันดีในตัวช่วยให้รูปลักษณ์โดยรวมดูแข็งแกร่ง และหรูหรามากกว่าเดิม ขณะที่ด้านข้างตัวถังมีเส้นสายคมชัดมากขึ้น กระจกมองข้างทรงใหม่ พร้อมไฟเลี้ยว ในตัวล้ออัลลอยลายใหม่ ขนาดตั้งแต่ สิบเจ็ด นิ้วไปจนถึง ยี่สิบ นิ้วในรุ่นสูงสุด เพิ่มความสปอร์ตและความบึกบึน ส่วนด้านท้ายรถนั้นโดดเด่นด้วยไฟท้ายเลด ดีไซน์ใหม่ฝากระบะท้ายมีการติดตั้งโลโก้นิสสันขนาดใหญ่ชัดเจนกันชนท้ายดีไซน์ ให้ใช้งานสะดวกขึ้น พร้อมบันไดเหยียบขึ้นลงในตัว เข้ามาดูในห้องโดยสารของ Nissan Navara สองพันยี่สิบเจ็ด จะพบว่ามีการออกแบบใหม่ หมดจดใช้วัสดุพรีเมียมมากขึ้น ทั้งเบาะนั่งหนังแท้แบบใหม่ พวงมาลัยหุ้มหนังทรงสปอร์ตและแผงแดชบอร์ดแบบใหม่ ที่เน้นความทันสมัยมีหน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัส ขนาด สิบสอง นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายจอกลางที่แสดงข้อมูลการขับขี่ขนาด เจ็ด นิ้วแบบดิจิทัลเต็มระบบระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ แยกอิสระซ้ายขวา พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังเพิ่มความสะดวกสบายในทุกการเดินทาง ในด้านขุมพลัง Nissan Navara สองพันยี่สิบเจ็ด จะมีตัวเลือกเครื่องยนต์ที่หลากหลายมากขึ้น โดยมีทั้งเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ สองจุดสาม ลิตรแบบคู่เทอร์โบให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร และยังมีเวอร์ชั่นเบนซิน สองจุดห้า ลิตร ให้กำลัง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้าเน้นความนุ่มนวลในการขับขี่ในเมือง นอกจากนี้ยังมีเวอร์ชั่นไฮบริดเบนซินเทอร์ สอง จุด สี่ ลิตรที่ให้ทั้งแรงม้าและประหยัดน้ำมันในคราวเดียวกันขับเคลื่อนผ่านเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด หรือเกียร์ธรรมดา หก สปีด ขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้หลายรูปแบบทั้ง สอง เอช สี่ เอช และ สี่ Low เพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งการขับขี่ในเมือง และลุยเส้นทางออฟโรด ระบบความปลอดภัยของ Nissan Navara สองพันยี่สิบเจ็ด ถือว่าจะเต็มอย่างมาก มาพร้อม Nissan Intelligent Mobility ครบชุดไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบเตือนการชน ด้านหน้าระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเตือนนอเมื่อรถออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วแปรผัน อัตโนมัติระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันกล้อง มองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า และหลังรวมไปถึงถุงลมนิรภัยรอบคันมากถึง เจ็ด ตำแหน่ง เพื่อให้ผู้ขับขี่ และผู้โดยสารทุกคนเดินทางได้อย่างมั่นใจในทุกเส้นทาง สำหรับรุ่นย่อยของ Nissan Navara สองพันยี่สิบเจ็ด ในต่างประเทศแบ่งออกเป็นหลายเกรด